DayHorrorMoon คืนจันทร์วันหลอน กฎ สิบข้อของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ กลางป่าสงวนแห่งหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทย ที่ซึ่งไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีแม้แต่รอยเท้าของมนุษย์ มีตำนานเล่าขานถึงกฎสิบข้อสำหรับผู้ที่จำเป็นต้องพักค้างคืนที่นั่น กฎ ที่ไม่เคยมีใครกล้าละเมิด พบ เจ้าหน้าที่ป่าไม้หนุ่มไฟแรงที่เพิ่งย้ายมาประจำการที่เขตป่าดอยลึก เขาเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น อยากพิสูจน์ตัวเองในหน้าที่ วันนี้ เขามาพร้อมกับลุงชิด พรานป่าผู้มากประสบการณ์ ที่ทำงานในเขตป่านี้มากกว่า ยี่สิบ ปี โห เงียบจังเลยครับลุง ผมไม่คิดเลยว่ามันจะลึกขนาดนี้นะเนี่ย ลึกสิหนุ่ม ที่นี่เรียกกันว่าป่าต้องห้ามนะ ใครไม่จำเป็นก็ไม่เข้ามากันหรอกปกติอะ ป่าต้องห้าม ทำไมเหรอครับ เพราะมันมีเรื่องที่คนไม่อยากพูดถึงกัน แต่เอาเถอะ เดี๋ยวเองอยู่ไปเองก็รู้เอง อ่านี่ ก่อนเข้าป่า ข้าขอเองอ่านนี่ก่อนด้วย นี่มันคืออะไรครับลุง กฎสิบข้อของการพักค้างคืนในป่าเขตนี้ ข้าไม่เคยลืมมันเลยนะ ไม่งั้น คงไม่รอดมายืนตรงนี้นะ ถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ <laughs> เอ็งอย่าหัวเราะไป กฎพวกนี้ มันไม่ใช่แค่คำเตือน ธรรมดา แต่ ถ้าอยากกลับออกไปพร้อมลมหายใจ ก็จำไว้ขึ้นใจทุกข้อแล้วกัน บนกระดาษนั้น เขียนด้วยหมึกจางๆ ผ่านกาลเวลามาหลายสิบปี ตัวอักษรค่อยๆสะท้อนกับแสงแดดยามบ่าย กฎ สิบข้อของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ หนึ่ง อย่าก่อไฟใกล้ลำธาร หลังพระอาทิตย์ตก สอง ห้ามเรียกชื่อใครในป่าหลังเที่ยงคืน สาม ถ้าได้ยินเสียงคนเรียกชื่อคุณจากในความมืด ห้ามตอบกลับ สี่ ถ้าเจอรอยเท้ามากกว่าสองคู่ใกล้เต็นท์ของคุณตอนเช้า อย่าพยายามหาว่ามันเป็นของใคร ห้า ถ้าได้กลิ่นเนื้อไหม้ ทั้งที่ไม่ได้มีการก่อไฟ ให้สวดมนต์เงียบๆ แล้วหลับตาซะ หก ถ้าเห็นเงาคนเดินอยู่ใกล้กองไฟ แต่จำไม่ได้ว่าเป็นใคร อย่าทัก เจ็ด หลังตีสาม อย่าออกจากเต็นท์ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม ข้อที่แปด ถ้ามีเสียงเคาะจากนอกเต็นท์ ให้เคาะกลับสามครั้ง แล้วนอนต่อ เก้า ตอนเช้า ถ้าพบว่ามีคนตาย คนหาย ให้เก็บของออกจากป่าทันที สิบ ก่อนออกจากป่า ให้พูดขอบคุณเสียงที่อยู่ในสายลม โหลุง มันเหมือนนิทานหลอกเด็กเลยนะ ผมว่า <laughs> งั้นก็อย่าลืมว่านิทานทุกเรื่อง มันมาจากความจริง มันมาจากเรื่องจริงของคน ที่เคยพบเจอ ทั้งคู่ใช้เวลาเดินป่าทั้งวัน ผ่านลำธารและเขาหลายลูก ก่อนจะตั้งแคมป์ใกล้เนินสูงที่ล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ พบช่วยลุงชิดก่อไฟและเริ่มทำอาหารเย็น กลิ่นข้าวหอมลอยคุ้งทั่วบริเวณ <coughs> ลุงชิด ผมว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมจะออกไปสำรวจรอบๆแถวนี้หน่อย เห็นว่ามีเส้นทางสัตว์เดินผ่านนะ เอ็งจะออกตอนกลางคืนเหรอ กะว่าจะไปแค่รอบๆแคมป์เองครับ เอ่อ แค่เช็คพวกกับดักอะไรพวกนี้ฮะ เฮ้ย อย่าลืมกฎข้อเจ็ดหลังตีสามห้ามออกจากเต็นท์ละกัน เออก็ก็แค่สำรวจแป๊บเดียวเองครับลุง ไม่ไม่น่าถึงตีสามหรอกมั้ง เองก็พูดเหมือนคนก่อนๆที่ไม่เคยได้กลับออกมา ยามค่ำคืนตกลงมาอย่างรวดเร็ว พบนั่งอยู่หน้ากองไฟ สายตามองไปยังป่ามืดเบื้องหน้า เหมือนจะเห็นเงาเคลื่อนไหวบางอย่างไหวผ่านต้นไม้ไป อืม หรือว่าจะตาฝาดกันนะ ใครน่ะ อ้อสงสัยหูแว่วไป เฮ้ย อย่าตอบกลับเสียงที่อยู่ในป่าเด็ดขาดนะเว้ย เข้าเต็นท์ซะ ลุงชิดตะโกนกลับมา เสียงอะไรน่ะ ลุงชิดเหรอ เขานึกถึงกฎข้อแปดทันที ถ้ามีเสียงเคาะ จากนอกเต็นท์ ให้เคาะตอบสามครั้ง แล้วนอนต่อ อืม อ๋อ โอเค โอเค เคาะตอบ หนึ่ง สอง สาม แปลกแฮะ ทำไมมัน ตอบกลับอีก รุ่งเช้าทั้งคู่พบว่ากับดักสัตว์ที่ตั้งไว้เมื่อคืน ถูกทำลายและรอบแคมป์มีรอยเท้าคน มากกว่าสิบคู่ แต่ไม่มีร่องรอยของใครเลย ใครเข้ามาได้เนี่ยลุง อย่าพูดถึงมัน กฎข้อสี่จำได้ไหม อย่าถาม พบนิ่ง เอ่อ กฎข้อสี่เหรอ อย่าหาว่ามันเป็นของใครสินะลุง ลุงชิดพยักหน้า อืม ใช่ จำไว้นะพ่อหนุ่ม กฎสิบข้อ จำให้ดี พระอาทิตย์เริ่มตก ในคืนถัดมา คืนนั้น ฟ้าร้องหนัก แต่มีบางสิ่งกำลังวนเวียนอยู่รอบแคมป์ เสียงฝีเท้า เสียงข่วนเต็นท์ และเสียงลมหายใจต่ำๆพบหยิบมีด ผมจะออกไปดูสักหน่อยนะลุง ลุงชิดตะโกนกลับมา อย่า มันตีสามแล้ว จำได้ไหมกฎจำได้ไหม ผมได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือนะลุง เขาจับซิปเต็นท์ เสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนจะลูดออก เสียงลุงชิดตะโกนลั่นจำกฎข้อเจ็ดไว้อย่าออกไป เออครับครับ เออได้ครับลุงผมจะไม่ออกไป เมื่อฟ้าเริ่มสาง ทั้งสองออกมาจากเต็นท์รอบแคมป์เงียบสนิท แต่มีรอยเท้าแปลกๆล้อมรอบ และกองไฟที่ดับแล้ว กลับมีขี้เถ้าสีดำมันวาว เหมือนเนื้อที่ไหม้ไปทั้งคืนเมื่อคืนผมออกไป ผมคงไม่รอดนะลุง <laughs> เอ็งเรียนรู้ได้ไว ดีแล้วที่เชื่อ ทั้งคู่เก็บของเตรียมออกจากป่า แต่ก่อนจะก้าวเท้าผ่านเส้นเขตป่าสงวน ลุงชิดหยุด และพูดเสียงเรียบๆ อย่าลืมกฎข้อที่สิบไอ้หนุ่มพบยิ้มบางๆพูดขอบคุณเสียงที่อยู่ในสายลมใช่ไหมครับ ขอบคุณที่ปล่อยให้พวกเรากลับบ้านนะครับ หลายเดือนต่อมา พบกลับมาทำงานที่เขตป่าอื่น แต่ในคืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงลมพัดเบาๆและเสียงกระซิบเดิมที่เคยได้ยินในป่า
พบ ได้เวลากลับแล้ว
กฎสิบข้อนะครับอาจจะเป็นแค่ตำนานแต่ ในป่าที่ไม่มีใครได้ยินเสียงคุณ บางครั้งกฎ คือสิ่งเดียวที่ยังช่วยให้ เราเอาชีวิตรอดได้